วันนี้ทางด้านคุณสนธิลิ้มทองกุลนำมวลชนยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรียก เจ็ด ข้อเท็จจริง หก ข้อเรียกร้อง ขอให้ยุติการดำเนินตาม MOU สี่สิบสี่ พร้อมกับขีดเส้น สิบห้า วัน ช่วงนี้ไปชมคลิปบรรยากาศช่วงหนึ่งค่ะ
พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เราได้แสดงพลังให้กับ ฝ่ายตรงกันข้ามได้เห็นแล้วว่า อย่ามาทะลึ่งกับกู พี่น้องครับผมใช้เวลาสิบแปดปี สิบแปดปี ในการต่อสู้ เพื่อพิสูจน์ว่าความจริงมีหนึ่งเดียว ให้ทักษิณชินวัตร มันบอกว่าสนธิไม่มีมวลชนแล้ว ยังมีอยู่หรือเปล่าพี่น้อง ถึงวันนั้นถ้าจำเป็นต้องออกมาแสดงพลังให้มันทราบ พร้อมไหมพร้อม พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เราได้แสดงพลังให้กับ ฝ่ายตรงกันข้ามได้เห็นแล้วว่า อย่ามาทะลึ่งกับกู พี่น้องสื่อมวลชนคงรู้แล้วนะว่าเงื่อนไขการลงถนนผมอยู่ที่ไหนผมพูดให้ฟังชัดเจนแล้วนะ ทุกอย่างจะมีขั้นตอนของมัน สิบห้าวันให้หลังเดี๋ยวผมจะมาทวงถาม งานนี้ ว่าไปถึงไหนแล้ว ผมอุตส่าห์เปิดโอกาสนะในหนังสือร้องเรียน พี่น้องสื่อมวลชนคงได้เอกสารมาแล้วมั้ง นะฮะที่ผมสรุปให้ดูเจ็ดข้อ ข้อหนึ่งผมบอกว่า ให้เปิดเวทีสาธารณะ จะเป็นโทรทัศน์ช่องไหนของคุณก็ได้ จะเป็นช่อง เอ็น บี ที ที่คุณไปยึดมาแล้ว หรือจะเป็นช่อง Top News ที่พวกคุณก็ไปเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วได้ทั้งนั้น แต่เปิดเวทีสาธารณะให้ประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริง คุณมีด็อกเตอร์กี่คนจะเป็นด็อกเตอร์จากดาวอังคารเอาแม่งมาให้หมด ของผมมีไม่เกินสองสามคน นำโดยอาจารย์ยิบมันของผม ผมต้องการให้เปิดเวทีสาธารณะ ไม่ใช่พวกมึงไปงุบยิบกันในสภาใช่ไม่ใช่ ด้วยเหตุนี้ผมจำเป็นต้องไปร้องเรียนต่อประธานสภา แล้วพร้อมจะกล่าวโทษไอ้สสที่ให้การสนับสนุน MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สรุปก่อนเราจากกัน จำเอาไว้ให้แม่น MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เกิดขึ้นได้เพราะทักษิณชินวัตรจับมือกับฮุนเซน เพื่อแบ่งผลประโยชน์กันโดยใช้สุรเกียรติเสถียรไทย ที่กระสันอยากเป็นเลขาธิการองค์การสหประชาชาติ เพื่อที่จะร่าง MOU สองห้าสี่สี่ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มันคือ MOU ขายชาติ สวัสดีครับ
นายสนธิกล่าวนะคะว่าวันนี้ไม่ได้มาปลุกระดมม็อบ แต่มากันด้วยใจเมื่อถึงเวลาต้องระดมกันมากกว่านี้ คนจะมาเป็นพันเท่าหมื่นเท่า และการสู้ครั้งนี้จะสู้สุดซอย ถ้าสู้สุดซอยแล้วไม่ได้เรื่องก็จะสู้ทะลุซอย วันนี้มาเพื่อแสดงพลังให้รู้ว่า วันนี้อย่ามาทะลึ่งกับผม และทุกคนก็รู้ว่าเงื่อนไขของผมคืออะไร เพราะชัดเจนทุกขั้นตอนค่ะ โดยทางด้านคุณสนธินะคะก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ทะเลาะกับใคร ถ้าเป็นของเราแล้วเขามาเอาไปได้อย่างไร แล้วที่บอกว่าผมเป็นสารตั้งต้นของความวุ่นวาย ทำประเทศไม่เดินหน้า ที่ผมประท้วงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผมประท้วงใครและประท้วงเรื่องอะไรค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางด้านคุณสนธิก็กล่าวทิ้งท้ายว่าประเทศไทยไม่เคยมีพื้นที่ทับซ้อน แต่เรามีนายกทับซ้อน ผมกล้าพูดว่า MOU สองห้าสี่สี่ เป็น MOU ขายชาติ ผมให้เวลารัฐบาลชุดนี้ สิบห้า วัน หลังจากนั้นผมจะกลับมาติดตามผลอีกครั้งค่ะ